ถึงแม้ชุดจะเปียกไปด้วยเหงื่อ แต่ว่าก็ยังอดทนให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พลตรีหญิง ท่านผู้หญิง อรอนงค์ ปิยนาฎวชิรพัทธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารปฐมวนาราม และเททองหล่อยอดพระเกศ ถึงแม้วันนั้นในการปฏิบัติเป็นผู้แทนพระองค์ ช่วงนั้น 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา เป็นช่วงที่แสงแดดกำลังร้อน ทำให้ท่านเต็มไปด้วยเหงื่อ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 49 นาที วันที่ 19 เมษายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฎวชิรพัทธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารปฐมวนาราม และเททองหล่อยอดพระเกศ พระพุทธปิยนาถวชิรพัทธ์ ณ วัดปฐมวนาราม อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ พลตรีหญิง ท่านผู้หญิง อรอนงค์ ปิยนาฎวชิรพัทธ์ เกิดวันที่ 8 กันยายน 2535 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ท่านเกิดวันอังคาร ซึ่งแต่ละครั้งที่ท่านผู้หญิงเป็นผู้แทนพระองค์ ชุดของท่านจึงเป็นชุดสีชมพูตลอดค่ะ พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฎวชิรพัทธ์ นามเดิม อรอนงค์ สุวรรณศรี เป็นนายทหารราชองครักษ์หญิงพิเศษ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หน่วยราชการในพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี 2567 ได้เลื่อนยศทางทหารเป็นพลตรีหญิง และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ในวงเล็บทจว ในวงเล็บฝ่ายใน จึงใช้คำนำหน้านามว่าท่านผู้หญิง การปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์คือ ครั้งแรกวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐิน พระราชทาน ณ วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 2 วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอน ณ วัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ค่ะ 19 เมษายน 2568 ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์ วิหารปฐมวนาราม และเททองหล่อ ยอดพระเกศ พระพุทธปิยนาถวชิรพัทธ์ ณ วัดปฐมวนาราม อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ แต่ละครั้งท่านก็ปฏิบัติภารกิจเป็นผู้แทนพระองค์สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความอดทนวิริยะอุตสาหะ ถึงแม้แดดจะร้อนชุดเปียกเต็มไปด้วยเหงื่อ